เดี๋ยวเอาไอ้ ช็อต
ถ้าคู่ไหนจะมีพวงมาลัยยังไงก็แจ้งด้วยนะครับ
เออ โอเค
อันนี้ไลฟ์อยู่ใช่ไหมครับ
ไล่แล้วไล่แล้ว นี่มึงดูที่ต้น
ปีจ๋าไหว้ครูครับ
หมุนให้ทันนะ ถอดรองเท้า
เงินไม่ค่อยเห็น เอาตามสบายครับพี่จะเล่นกับใครพี่ไม่ต้องบอกผมพูดไม่ได้ครับ ประกาศให้ไม่ได้ครับ นะครับ เราจัดการกีฬาครับส่วนเราจะไปยังไงใครก็ตามสบายครับ แดงครับ เพชรดำน้องบูมการเกษตรครับจากจังหวัดตาก วันนี้ครับ
1,000มี1,000 1,000ครับ น้ำมี1,000นึงครับ น้ำมี1,000ครับ
อะไรอ่ะ เราแดงนะ
น้ำ แดงแดงแดง แดงแดงครับมี1,000ครับ
สลับมุม
ไปครับแดงแดง
อย่าเอาหรือไม่ต้องเอาแล้ว
อ๋อ อ้าว ก่อนจะปล่อยออกจากมุมครับ แดงเขามี1,000ครับมีไหมครับ ถ้ามีก็คุยกันเลยครับ แดงเขามีให้1,000ทุนการศึกษา แดงจากจังหวัดตากมีทุนการศึกษา1,000ครับ ต่อติด มาเลยครับ
ไม่ฟัง
เอามาเลยครับ1,000ครับ
ต้องทำไมไม่เล่นราคารอง
ทุนการศึกษาให้น้องๆครับมีทุนการศึกษา
ก็บอกไม่เอา
ขอบคุณครับ คู่นี้ไปกับ 2,000 ครับทุนการศึกษา
ให้มันมีชื่อให้มันติด
แดง ตาก น้ำเงินแพร่ เขาคือใครใครคือเขา ถ้ามึงไปเดินขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขากวักซื้อโรตีมึงแน่เลยน้ำเงิน
พอแล้วครับพอแล้วครับ พอครับผม
อับดุลโกศัยการแว่น ถ้า เป็นการวางทุนการศึกษาได้ครับแต่ถ้าประกาศบอกอาจารย์ผมจะเล่นตัวนั้นตัวนี้ประกาศให้ผมหน่อยนะถ้าเป็นการเล่นนะผมประกาศให้ไม่ได้ต้องขออภัยอย่างสูงครับ มายกแรก
มีการดีๆการเทป
มาดูครับปาดหัวตัวเท่าแล้วครับ เพชรดำน้องบูมการเกษตรจากจังหวัดตากครับ
เร็ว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 ผิวหน่อยผิวหน่อย
เป็นการสร้างกระดูกมวยใหม่ๆขึ้นมาครับ ชึบ ปักอ้าว
เทปดิ
จ่อยางขว้างกระจกแล้วอับดุล
เทป มีการด้วยมีการด้วย
อับดุลเอ้ยเอ้ยอับดุลเอ้ยเอ้ยหญิงรู้จักชายรู้จักหญิงรู้จักชายรู้จักอับดุลเอ้ย มา
เตะเลย
ดูครับ สีผิวไม่ค่อยแตกต่างกันละ แข้ง เพชรดำ แข้งขวาอับดุล แม่ไปโดนเข้าจุดเขตปลอดอาวุธ
เดิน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  เพลงเดินเพลง
ขอโทษขออภัย
เพลงเพลงเดินเดิน เพลงเดิน
เตะส่วนไปเตะส่วนดิ
เตะเตะเลยเตะ เตะเลย
ไม่ถึงครับ
ใกล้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 
เพชรดำเพชรดำอับดุลต่อเอาครับเทคลมยางแล้วใช้ยางดีท่าเสาลมยางหรือเปล่าตี
เตะ
มาดูครับว่าใช้ยางดีของท่าเสาลมยางหรือเปล่า เช็คลมยางครับเช็คยางนอก ยางนอกดีไหมยางในดีหรือเปล่าครับ โยกโยกโยก
โอ้ได้ครับพี่
โยก จอยางไม่โดนครับแม่หลบทัน
3 2แล้ว3 2 แล้ว
ยกหลบทันกาจะเช็คลมยางใน เจาะยางครับ บยกขมุม ต้องขอขอบคุณครับกับ วันที่8 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับวัดหมอนไม้ครับเชิดเมืองอุตรดิตถ์ได้สัมปทานในปีนี้ครับ ก็จัดให้ แจกจักรยาน9 คันครับก๋วยเตี๋ยว999 ชามครับโอ้โหคนถล่มทลาย
แรกต้องมีผิวหน่อย
กับการทายปัญหาว่า นะฮะ ใครที่เชิดเมืองอุตรดิตถ์ให้คำปรึกษาพาไปรู้จักหัวหน้าค่ายมวยต่างๆใครที่เป็นนักบรรยายตั้งแต่ยังโนเนม บรรยายคู่ก่อนเวลาบ้างอะไรบ้างจนได้เป็นผู้บรรยาย เนี่ยนะครับมีใครกันบ้างกี่คนอะไรเงี้ย นะครับก็ ได้รับรางวัลกันไปทั่วหน้าทานก๋วยเตี๋ยวกันอิ่มทั่วหน้าครับ ขอขอบคุณครับไม่ว่าจะเป็นร้อยตรีสุวรรณพันธ์ครับนายกเทศมนตรีตำบลยงงามครับ 1,000 บาท ป่าวิบูลย์ประวัติเมืองจากพิจิตรครับ 2,000 บาทนะน้องต้นน้ำน้องต้นหอมอีก 2,000 บาทขอบคุณนะครับ มานพสำลีดีครับด้านบนเวทีครับ ดู การเข้าการออกการดึงการโยกการอะไรยังไงต่างๆครับดูครับอับดุลเจาะเช็คลมยาง
เราโต้ดิ
แหมครับพับใน
โต้ดิโต้ดิ
โดนบ่อยๆเข้ามันจีบได้ครับ
โต้ด้วย ใกล้ใกล้ใกล้เดิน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 เราเดินเลยเราเดินเลย
ถีบเพชรดำ เพชรดำแข้งซ้ายปัด ป้ากระโดดเข้าไปเจอถีบครับไปเข้า
ใกล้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 มีการด้วยมีการด้วย มีการด้วย
โยก
ใกล้
เตะใกล้ใกล้เลยเตะใกล้ใกล้
แทงอับดุล ถีบเพชรดำไม่ถึง เร็ว เร็ว เช็คลมยางครับอับดุล ไปกับทุนการศึกษา 2,000 บาทครับคู่นี้ครับเปรี้ยงคืนเอา สายมาขวาโต้ละ สายมาขวาโต้โยก โยก เร็ว ฮึบ ชึบ ถีบไม่ถึง อับดุลโยกถีบ
ออกไว้เร็วออกชิงไว้เร็ว
เช็คลมยางครับพับในอับดุลถีบเพชรดำ
เดินเดินเดินเราเดินเลยเราเดินขู่เลยเราเดินขู่เลย
หนักได้เน้นได้ครับ
เราเดิน
อาวุธยาวอาวุธสั้น แตกยุบผู้ผาหมอสนามมีครับเอาให้เต็มที่ครับ
เอา
แล้ว
เอาเดินเดินเดิน
เขี่ยอาวุธ โอ้โห ลูกนี้ไอ้ยา
เดินเดินเดินเพ่งเดิน
อย่าเขียมอาวุธครับเขียมอาวุธนี่มัน
เยี่ยมเยี่ยม
โปรโมเตอร์มีสิทธิ์เขียมตังค์ได้
ถอยถีบถีบ
เพ่งเพ่งเดิน
เตะได้เตะ
เอาราคาเราต่อนะ
ครับเราต่อแล้วครับเราต่อแล้ว
แล้ว ถีบปักมา อะไรจะว่าแน่มันก็ไม่แน่ตี เจออับดุลมาเพชรดำอับดุล
ไม่ต้องรีบเลยราคาไม่ต่อไม่ต้องรีบ เลือกเอาเลือกเอาต่อไม่เลือกเอาเทปเตะ
แทง
เดิน
พับนอกอับดุล
รับดิถีบดิเวลา
เรามีโต้ด้วยเรามีโต้ด้วย
เพชรดำแข้งซ้าย
เราโต้
ลำตัว หมดยกขมุม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เราเดิน
เราเดินขู่เลยมันกลัวเราแล้วเราเดินขู่แล้วเราดีดี
เรา
ทุนการศึกษา 2,000 ครับ
เราเดินเตะ ไม่ออกหมัดไม่ได้
ต้องขอขอบคุณครับ
น้ำให้
ไม่ว่าจะเป็น
เราเดิน
ท่านผอ.กนองประโยชน์ครับร่วม
เราก็จะเตะหรือไม่เตะกันแล้วแต่
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันที่8 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ 1,000 บาทครับรองอรุณศรีสัจนาลัย 1,000 บาท อาจารย์สมเด็จเรืองฤทธิ์ 1,000 บาทครับดำโตเกียว 1,000 บาท เรด้าท่าเสาลมยาง 1,000 บาทครับ เจ๊แอนอาหารทะเลสด600 บาทเจ๊แมวข้าวโพดหวาน500 บาท เจ๊จิ๊บหมูงิ้ว500 บาทครับเซียนเท่าเซียนชื่นครับ500 บาท
มันกลัวเราแล้วนะ
ลูกชิ้นพอลอเสียสมชายครับ ถั่วงอกป่าขนุนจากเสียอุ๋ยครับและ บีจากโรงบีจอเจริญครับร่วมสนับสนุนก๋วยเตี๋ยว999 ชามครับที่ผ่านมาครับ
ขยับคู่หน่อยบางแข้งออกตีโต้รู้อ่ะ
ไปอยู่แล้ว
ขยับคู่บางแข้งออกตีโต้
เราขู่นะเราเดินนะ
ไปทับสะพาน
บังนะบังนะ
ระวังมัดด้วย
ยกที่3ดักได้ได้เลย
เตะก่อนดิ
น็อกไม่มีใครว่าอาวุธ ถีบเพชรดำแข้งขวา
เดินดิเดินเลย
ไม่รับก่อนไม่รับก่อน ไม่รับก่อนไม่รับก่อนไม่รับก่อน
โยกโยกเพชรดำถีบ ไม่ครับ
ตีไป
แทงอับดุล
ตีไปเลยออกก่อนเขา
ออกได้ออกพับไหนพับไหนออกได้ออกไป
มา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  ไว ไว ไว
ใกล้ๆเนี่ยอย่าถอย
อาวุธ เร็ว เร็ว ปากไม่ถึงครับอับดุลแทงขวาเพชรดำ
ดักเตะไง
แทงขวาเพชรดำเพชรดำอับดุล
ยืดไป
อับดุลตีเพชรดำตีอับดุลตีอับดุลตีเพชรดำตีอับดุลตีเอาแล้วครับเอาแล้วครับวงไหนเอาแล้วครับ
ออกดักเตะดักเตะจังหวะดีๆจังหวะดีๆคุมจังหวะดี
ต้องมองพี่เลี้ยงมากครับ
หัวได้หัวหัวได้หัว
แทง
เราโต้ด้วยดิเราโต้ด้วย เดินเลยดิ
เ
ดินเลยดิ ยับต่อยยับได้ยับแล้วเตะไป
โยกโยกโยกแข้งเพชรดำปลายเท้า อับดุลแข้งซ้ายปลายเท้า ทางด้านเพชรดำมา
เข้าเลย ไปยกแล้วเร็วเร็วไป
ออกเลยออกเลยซ้ายเพชรดำตีเพชรดำตีอับดุลตีเพชรดำตีอับดุลอับดุล อับดุลเพชรดำอับดุลตีตรงสูงตีตรงสูง
ยืนใจเลย
เดิน ผมเตะไปเดินขู่ไป
เดิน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 เลยเดินเลย
แล้ว
มีลูกหัวซะหน่อย
แข้งเพชรดำขวา
ใกล้ๆดิ
ไม่ต้องถอย
ไม่ต้องถอยแล้วเดินเดิน
ถีบถีบเตะถีบต่อยไป
โยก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 ไม่ถึง
เดินดิ
ฮึบ
ราคาไอ้เรา
ปัดไม่ถึงครับอับดุล เพชรดำ
ไอ้เราเล่นน้ำเงินกันทุกคน
แล้ว
มาล่ามาล่าเตะได้เตะ
แข้งแข้งมายกเข้ามุม แยก
เฮ้ยชนะแล้ว
ต้องขอขอบคุณครับศึกมวยมันสถานฝ่ายหลวงวันนี้ครับท่านนายกสุชาติ จันทร์วัฒนพงศ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝายหลวงครับ ต้องขอขอบคุณครับพร้อมทีมงานผู้บริหาร รวมไปถึง ท่านสมาชิกอบต.ทุกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนครับ
เราขาขวาก็ได้
เรากินแล้วนะเราตีตรงนี้แหละ
เฮ้ยเตะขวาขาดิเตะขวากันนะ
เราเดินไปเรื่อยๆเราเดินขู่เราจะทำอะไรเราเลือกเลย
เฮ้ยเตะขวาเลยเตะล่างนะ
ออกตีนเลย
ล่างบนล่างบนเตะ
แล้วก็
เนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณท่านชัยสิริสุภรัตน์จินดาครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับที่ ร่วม สนับสนุน มวยมาด้วยครับนะฮะในการจัดมวยครั้งนี้ต้องขอขอบคุณครับ
เฮ้ยก็ตี ถ้าวงไหนก็ตีก็ตีเลย
ยกที่ 4ยกสำคัญของมวยไทย
ขาดี
แดงตากน้ำเงินแพร่
ไม่ได้เล่นสักบาท
เดินเข้าหาโยกเข้าหาครับเจ้าอับดุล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 ถีบเพชรดำ
ขาดี
ถีบอับดุล ถีบอับดุลแข้งเพชรดำ
เตะใกล้
มัดอับดุลลัดอับดุลตีเพชรดำตีเพชรดำอับดุลอับดุลตีอับดุลตีเพชรดำตี เพชรดำตีอับดุลตีสูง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  สูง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  แล้ว แข้ง อับดุล
คู่เลยคู่เลยคู่เลย
ยก แข้งซ้ายเพชรดำลำตัว
วางแม่น
มาดูครับ
เดิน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 
ชึบมา ซ้ายเพชรดำอับดุลโยกเข้าหา อับดุลโยกเข้าหาแข้งซ้าย อ้าว โอ้โห
อย่าเพิ่งเส้นอย่าเพิ่ง
ไม่ไหวแล้วครับ
ก่อนดิ
ครับผมยังไม่ได้กดครับ
นิ้วอย่าไปใกล้เดี๋ยวมันไปเผลอไปโดน
โอ้โหครับ
นี่ครับ รอชูมือเสร็จแล้วผมพี่ชายโทรมา
แม่ครับเต็มเต็มครับท่านผู้ชม อ่ะคมเพชรเล็ก เพชรสัญชัย
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ยุดให้ด้วยอ่ะ
ครับ
เนี่ยครับ
ระวังลื่นระวังลื่น
เดี๋ยว